ร่วมกิจกรรมทายผลแชมป์ยูโรครั้งนี้จะเป็นใคร เพียงทายผลง่ายๆ ชิงรางวัลมากกว่า 500,000 บาทครับ แค่แอดไลน์ไปที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 15 มิถุนายน 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริการอบชิงชนะเลิศครับ NBA Final เกมที่ 4 การดวลกันระหว่างม้าศึก Dallas Mavericks วันนี้ยังคงเปิดบ้านอเมริกันแอร์ไลน์อารีนาครับ7โมงครึ่งต้อนรับการเยือนยอดทีมในสายตะวันออก Boston Celtics ครับโดยโค้ชของเจ้าบ้าน Dallas Mavericks คือเจสันคิดครับยังคงต้องดวลกับยอดโค้ชหนุ่มอย่างโจมัสซูล่าในวันนี้ครับ โดยผลการแข่งขันในเกมที่ 3 ครับชัยชนะก็ยังคงตกเป็นของ Boston Celtics โดยจบไปด้วยสกอร์ 106-99 ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับฝั่ง Boston Celtics เป็นมหาเทพเจสันเททัม 31 แต้ม 6 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์เสริมด้วยคู่หูเจเลนบราวน์ 30 แต้ม 8 รีบาวด์แล้วก็ 8 แอสซิสต์ครับ ส่วนหลวงพี่เดริกไวท์ครับ 16 แต้ม 5 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์สุดท้าย Boston Celtics ครับก็ดูดีกว่าดัลลัสค่อนข้างมากครับแม้จะเล่นเป็นเกมเยือนก็ตาม ส่วนผู้แพ้อย่างดัลลัสครับบังไครีวิ่งกดไป 35 แต้ม 3 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ครับแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอครับเสริมด้วยเด็กเทพลูก้าดอนชิก 27 แต้ม 6 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์ครับแล้วก็มาโดนฟาวเอาก่อนหมดเวลาประมาณ 4 นาทีครับสุดท้ายก็เป็น Boston Celtics อย่างที่ผมได้บอกไปครับทรงบาสถือว่าดูดีกว่าครับและมีบางช่วงของการแข่งขันบอสตันนำดัลลัสแมฟเวริกถึง 21 แต้มครับแต่สุดท้ายก็ชนะไปแค่ 7 แต้มครับช่วงหลังมีการปล่อยเกมพอสมควรครับดัลลัสเองก็พยายามเล่นแบบเต็มที่แล้วครับแต่สุดท้ายก็สู้บอสตันไม่ได้จริงครับมาดูว่าในเกมที่ 4 ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เจ้าบ้านดัลลัสแมฟเวริกครับแน่นอน point guard ยังเป็นเด็กเทพลูก้าดอนชิกครับดวลกับจานจูฮอลิเดย์ครับตำแหน่งนี้เกมรับไปที่จูฮอลิเดย์ครับความเก๋าแต่การสร้างสกอร์ไปที่ลูก้าและตำแหน่ง shooting guard ครับยังคงเป็นการดวลกันระหว่างบังไครีวิ่งครับเกมที่แล้วถือว่าโดดเด่นที่สุดของบอสตันดวลกับหลวงพี่เดริกไวท์ครับก็ถือว่าครบเครื่องและมีความขยันครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับแต่ไครีชื่อชั้นดีกว่ามากไปกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ครับถือว่าเป็นจุดอ่อนของ Dallas Mavericks ครับเดริกโจนส์จูเนียร์ดวลกับมหาเทพอย่างเจเลนบราวน์ครับตำแหน่งนี้ไม่ต้องเทียบทั้งเกมรุกและเกมรับถือว่าเป็นรองอยู่หลายขุมจริงๆครับ ส่วน power forward ครับ PJ Washington ช่วงหลังก็drop ไปเยอะครับจะต้องดวลกับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัมครับตัวเต็ง MVP ร่วมกับเจเลนบราวน์ครับตำแหน่งนี้แน่นอนครับเจสันเททัมดูดีกว่ามาก และเซนเตอร์คุมวงในครับเดนิเอลแกฟฟอร์ดครับช่วงหลังความดุดันก็หายไปมากครับมาดวลกับจอมเก๋าตาหวานอย่างออลฮอลฟอร์ดครับตำแหน่งนี้ผมชอบออลฮอลฟอร์ดมากกว่ามีความเก๋ามากกว่ายิง 3 แต้มก็ได้ด้วยครับ โดยรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บฝั่ง Dallas Mavericks ครับก็ยังคงมีลูก้าดอนชิกสถานะขึ้นเป็นสีเทาครับแต่คาดว่าจะลงสนามเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนในเกมสำคัญแบบนี้ครับ Elimination Game ส่วน Boston Celtics นะฮะน่าจะยังไม่มีคริสตาพอซิงกิสครับข่าววงในบอกว่าน่าจะลงไม่ได้เหมือนเดิมครับ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับในเกมที่ 4 รอบชิงชนะเลิศ NBA Final ในปีนี้ครับ 2024 Dallas Mavericks ประกอบไปด้วยลูก้าดอนชิก ไครีเออร์วิง เดริกโจนส์จูเนียร์ พีเจวอชิงตันและแดเนียลแกฟฟอร์ด ส่วน Boston Celtics ยอดทีมอันดับหนึ่งของสายตะวันออกในปีนี้ประกอบไปด้วยจูฮอลิเดย์ เดริกไวท์ เจเลนบราวน์ เจสันเททัมและอัลฮอลฟอร์ดครับ สถานการณ์ล่าสุดอย่างที่ผมได้บอกไปครับ Boston Celtics ครับขึ้นนำอยู่ 3-0 ในซีรีส์ถ้าเกมนี้บุกมาชนะได้ ก็จะเป็นแชมป์ NBA ในฤดูกาลนี้ทันทีครับ วันนี้ขอหยิบยกลูก้าดอนชิกครับในรอบเพลย์ออฟกดไป 28.9 แต้มต่อเกม ดวลกับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันท์อย่างเจสันเททัม 25.2 แต้มต่อเกมครับในรอบเพลย์ออฟ เปอร์เซ็นต์ field goal ของลูก้าอยู่ที่ 44%ครับส่วนเจสันเททัมอยู่ที่ 43%ครับแต่ rebound ได้โดดเด่นเหลือเกินในรอบเพลย์ออฟครับเททัมอยู่ที่ 10.1 ครั้งต่อเกม และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเกมล่าสุดดัลลัสก็พยายามสู้แบบสุดความสามารถแล้วครับแม้จะ rebound ได้มากกว่าบอสตันครับแต่เปอร์เซ็นต์ field goal ถือว่าสู้กันไม่ได้ครับแล้วก็ช่วงทีเด็ดทีขาดในจังหวะสำคัญกับบอสตันเซลติกถือว่ามีความเก๋ามากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกมนี้ครับบอสตันเซลติกไม่เน้นกลับไปขายตั๋วที่บ้านนะฮะเล่นแบบเต็มที่ 100%ครับดัลลัสก็คงไม่มีอะไรจะมาสู้ครับวันนี้ขอยืนฝั่งบอสตันเป็นเกมที่ 4 ร่วมกิจกรรมทายผลแชมป์ยูโรครั้งนี้จะเป็นใคร เพียงทายผลง่ายๆ ชิงรางวัลมากกว่า 500,000 บาทครับ แค่ add ไลน์ไปที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ